รีวิวงาน Cat มือที่ สอง ครั้งที่ สอง เรียกได้ว่ายังคงจัดกิจกรรมสนุกๆอีกครั้ง โดยคลื่น แคท เรดิโอ กับงาน Cat มือที่ สอง ครั้งที่ สอง กิจกรรมรวมร้านค้าสินค้ามือสองของบรรดาศิลปินเจ้าของมือแรกณสถานที่แห่งเดิม เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Lifestyle บางกะปิ เมื่อช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา ที่นอกจากจะเป็นการซื้อขายกันโดยตรงระหว่างศิลปินกับแฟนคลับของวงต่างๆ เช่นเดิมแล้วนั้น ยังมีการร่วมประมูลของรักจากมือศิลปินอีกส่วนหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ และยังคงมีปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ ที่เรียกได้ว่าร่วมทำบุญผ่านทางของประมูลดังกล่าวเช่นเดียวกัน ขณะที่โชว์คอนเสิร์ตจากศิลปินต่างๆ ในครั้งนี้ได้แก่ วาดฟ้า ลำไยไหทองคำ วงสครับ ณนนท์กรพัฒน์เกิดพันธ์ วง Second Hand Super Band วง The Paradise Bangkok หมอลำ International Band สิงโตนำโชค และวงพิกซี่ ก็ยังคงด้วยความสนุกสนานจากโชว์ต่างๆ เช่นเดิม และนี่คือไฮไลท์คอนเสิร์ตบางส่วนของงาน Cat มือที่ สอง ครั้งที่ สอง
Passing my days by thinking when I can have you, oh you. When I close my eyes, you would come and say hi, you, oh you. So days are gone, miss you, shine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 .
ลองหลับตาเห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุดเวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวให้เธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่าเดิม ฉันเพียงอยากขอเก็บรอยยิ้มนี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้
รอบสุดท้ายครับใครร้องกันได้ช่วยกันร้องนะครับถ้าร้องไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ หากความจริงเรานั้นจะเป็นไปไม่ได้ ฉันจะเอาหลายความจำของฉันมาประกอบกัน ตัดให้เล็กต่อให้น้อยภาพจำน้อยๆที่เธอได้อยู่ใกล้กับฉันแล้วยังไงให้กลายเป็นเรื่องราวที่เราคู่กัน ใช้ลงไปในใจตอนนั้น
สวัสดีครับแจ็คกี้จักรินนะครับ ก็จริงๆวันนี้ดีใจมากที่ได้มางาน Cat มือที่สองแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้มาร่วมงานกับ Cat นะครับ ก็ดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วย เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ perform กับวงซูเปอร์แบนด์แล้วก็ พี่ๆศิลปินหลาย ๆ ท่านอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณ Cat ที่ให้โอกาสผมได้มาร้องเพลงในวันนี้ร่วมกับทุกๆคนนะครับ
คิดถึงพิกซี่หัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่ฟ้าไม่น้องที่ของวันตาจะยกกันมาไม่ลา ที่งานกันมือที่สองคืนนี้ครับพี่น้องครับ เอามาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย บอกเจอวงพิกซี่มีแต่สาวหน้าตาดีสนุก คืนนี้คนโสดส่งเสียงให้น้องพิกซี่หน่อย ยกมือขึ้นมาเซิร์ฟให้น้องพิกซี่ได้กันครับเพื่อน น้องพิกซี่ไม่ว่าแล้วตอนนี้ครับเพื่อน ส่งเสียงให้กับน้องพิกซี่กันหนึ่งที
คุณคุณว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน คุณคุณว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะแล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลยเป็นอะไรบ้างฉันช่วงนี้หัวใจมันวุ่นวายนอนคู่ฉันกับโทรศัพท์เที่ยงคืนกันตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันทุกเช้าเลยไม่ว่า morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอไม่ใช่ละนะยังไงยังไงละนะฉันจะไม่จบละนะเธอช่วยมารู้จักทีเธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy
โดยภาพรวมของงาน Cat มือที่สองครั้งที่สองนั้น เรียกว่ามีการแบ่งสัดส่วนระหว่างตลาดของมือสองกับคอนเสิร์ตได้เป็นอย่างดี แม้ว่าในบางบูธอาจจะมีแฟนคลับยืนออตรงบูธอาจจะเกะกะขวางทางเดิน และหน้าร้านของบูธฝั่งตรงข้ามบูธข้างๆอยู่บ้าง รวมถือว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความเรียบร้อยดี และทุกคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน และนี่คืองาน Cat มือที่สองครั้งที่สอง